ปิงอ่ะเป็นคนที่มีปัญหาปวดเมื่อยแบบคอบ่าไหล่มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้ว คือแบบปิงจะต้องไปกายภาพไปฝังเข็มจริงๆเราปิงเป็นคนเปลี่ยนหมอนบ่อยอะค่ะเพราะเหมือนกับหมอนที่ปิงนอนอยู่ทุกวันเนี้ยปิงก็ยังรู้สึกว่าไม่มีใบไหนที่มันตอบโจทย์สักทีแล้วทีเนี้ยปิงไปเจอหมอนที่ญี่ปุ่นมันเป็นหมอนแบบ custom เลยแล้วปิงไปนอนปิงจำได้เลยความรู้สึกว่าแบบตื่นนอนขึ้นมาวันแรกอะค่ะแบบเอ้ยทำไมแบบที่เราเคยปวดแบบเบาลงจนเห็นได้ชัดจนสุดท้ายแบบพอปิงกลับมาเมืองไทยปิงก็เอออยากจะส่งต่อแบบความรู้สึกนี้คืออยากให้คนที่ทรมานตรงเนี้ยแบบพอมาเปลี่ยนมาใช้หมอนที่แบบมันตอบโจทย์กับเรามากขึ้น มันก็จะช่วยให้ตรงเนี้ยมันดีขึ้นจริงๆ จุดที่สำคัญที่สุดอะค่ะคือหมอนอะต้องปรับระดับได้ คือหมอนที่เราซื้อไปแบบทั่วไปอย่างเงี้ยแบบวัสดุมันดีก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีแล้วอะค่ะคือการที่จะทำให้คนเราอะหายปวดเมื่อย มันแบบไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะว่าท่านอนที่แบบถูกหลักสรีระศาสตร์อะมันจะต้องเป็นท่าที่แบบตรงระดับของหมอนที่ต่างกันบางทีแบบเพียงครึ่งเซนติเมตรอย่างเงี้ย คือมันก็จะเป็นจุดที่แบบบอกได้เลยว่าเอ้ยลูกค้าคนเนี้ยถ้าเกิดว่าสูงไปครึ่งเซนหรือเตี้ยไปครึ่งเซนอะบางคนที่sensitive มากๆเขาก็จะปวดคอได้เลย จุดที่ สอง ก็คือเรื่องวัสดุค่ะจะต้องรองรับสรีระได้ดีด้วย แล้วก็เรื่องของท่านอนค่ะ ก็คือคนเราอะเวลานอนมันจะต้องแบบพลิกตัวไปพลิกตัวมาคือในหมอนหนึ่งใบเนี่ยเราก็จะต้องแบ่งเป็นโซน โซนนอนหงาย แล้วก็เป็นโซนนอนตะแคง เพราะว่าท่าที่ถูกตามหลักสรีระศาสตร์อะค่ะ มันจะต้องนอนได้ทั้งสองท่า
หมอนแพนเค้กเป็นหมอน self-customize สามารถปรับระดับได้กว่า สี่สิบ รูปแบบ เพื่อให้พอดีกับสรีระของผู้ใช้มากที่สุด ซ่อนความพิเศษอยู่ด้านใน ด้านล่างเขาจะมีซิปเปิดยาวตลอด ประกอบไปด้วย สาม โซนนอน อันนี้จะเป็นด้านบน โซนนี้จะเป็นโซนนอนหงาย โซนด้านข้างคือโซนนอนตะแคงซ้ายและขวา ความสูงของ สาม โซนเราปรับได้ตามสรีระของเราเลย โดยใช้วิธีการปรับแผ่นปรับความสูงหรือแผ่นแพนเค้กเพิ่มหรือลดแผ่นให้พอดีกับเรามากที่สุด โดยจะสามารถปรับได้ละเอียดถึงครึ่งเซนติเมตร ชั้นกลางของหมอนจะบรรจุเม็ด bead จะ fill ด้วยเม็ด bead ที่แตกต่างกัน จุดประสงค์ก็คือการ support บวกกับน้ำหนักเบา ระบายอากาศ ซึ่งวัสดุตัวนี้ทำมาจาก low density polyethylene สามารถรีไซเคิลได้ อีกทั้งหมอนยังสามารถปรับความแน่นบริเวณต้นคอได้ ด้วยการยกแผ่นปรับความสูงด้านหลังขึ้น และดันเม็ด bead ลงมาผ่านช่องที่เย็บไว้ หมอนแพนเค้กจะทำชั้นบนสุดของหมอนที่สัมผัสกับศีรษะเป็นเส้นใยให้ความรู้สึกเหมือนขนห่านเทียม เวลานอนไปก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบาย แต่การ support แรงจะอยู่ที่ชั้นกลาง ความสูงต่ำอยู่ที่ชั้นล่าง ตอนนี้เราจะมีโชว์รูมหลักอยู่ สอง สาขา ที่ SUIMI Sleep Shop เอกมัย และร้านชีวิตดี by เอส ซี จี ที่เดอะมอลล์งามวงวาน และมีวางจำหน่ายอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เอส ซี จี Home Experience ร้าน Top Care Safe Drug เซ็นทรัลศรีราชา โดยมีหน้าร้านต่างๆ กว่า ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศ